สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ ปะ สิพาเข้าไปอันเก็บไม้ ฝรั่งฝรั่งที่อันห่อคืนไว้มื้อนั้นท่านผู้ชม มื้อนี้สิเก็บ อันไปอันแช่บ๊วย นี่ ได้จักลูกเก็บเอาแค่ประมาณสักเจ็ดแปดลูกก็พอละ เพราะว่าเดี๋ยวกินบ่เบิดเนาะ อันเนี้ยเนี่ยสองลูกโลสองลูกโลปิดไปเลยท่านผู้ชม ไปเฮ็ดฝรั่งแช่บ๊วย เบิ่งขั้นตอน ฝรั่งแช่บ๊วยเด้อว่าแซ่บส่ำใด ว่าอร่อยแค่ใด โอ้ยบ่แม่นว่าอร่อยว่าสิเฮ็ดอัน ได้คือของท้องตลาดบ่ แต่ไปเบิ่งกับแม่ปอปา เนี่ยปิดก่อนปิดประมาณทั้งเอาแค่หกลูกก็พอทั้งเบิดมีประมาณลูกละสิบ ต้นละสิบลูกสิบลูกอยู่เดี๋ยวจงไว้ให้น้องสาวทีหลัง ให้น้องสาวเพิ่นมาอัน อันนี้ปิดปิดยากยากหมุนไฟหมุนขวาอยู่ นี่ออกแล้วเป็นจั่งใดบัดทีนี้บ่ได้เอากรรไกรมาตัดท่านผู้ชม ปิดเทื่อละลูกเทื่อลูกเอาไปสักเจ็ดลูกก็พอเพราะว่าลูก ลูกละครึ่งโลครึ่งโลแล้วลูกใหญ่เบิ่งดูล่ะ บักใหญ่มหาศาลไปบัดทีนี้ ไปเลย เก็บอีกจักสามลูกก่อนสามลูกก่อนเอาอีกสามลูก จั่งค่อยสิพอปิดเอาไหมปิดเอาอีกก่อนจ้า นี่ ลูกมาเริ่มเทิมเลย เก็บตอนอันนี้แล้วเนาะ ไปปอก ฝรั่งแช่บ๊วยสองลูกโลสองลูกโลจ้า ลูกใหญ่มากเดี๋ยว ไปปอกก่อน ไปปลอกไปปลอกไปล้างปลอกก่อนนะคะ แบบนี้ นี่แหละท่านผู้ชมเอาตรงขวนออกก่อน ขวนบัดนี้หัวจุกเพิ่นน่ะ เอาออกคือกันเพื่อว่าให้น้ำซึมเข้าไป เร็วๆเนาะเอามีดก็ได้แต่ว่าเอาช้อนสิง่ายกว่า เนี่ยจกเข้าไปลึกๆบ่เป็นหยังจกโลดนั่น เนี่ยบ่เป็นหยังเด้ เฮาบ่ต้องกวนที่จะต้องให้มีอันหัวจุกเนาะปอกปอกเลยท่านผู้ชมเอามีดหรือว่าเอาอันนี้ปอกก็ได้บ่เป็นหยัง เอาแนวอันปอกบักหุ่งปอกก็ได้จ้ะ เนี่ยปอกทั้งเบิดเลยเจ็ดลูกเอาเฮ็ดถ้าเจ็ดลูกนี่ล่ะ ปอกให้อัน บ่ถึง ก็ให้พอดีแหละท่านผู้ชมล้างเรียบร้อยเอาไปล้างบัดนี้ เอาไปเอาไปล้างแล้วก็อันแช่น้ำปูนท่านผู้ชมนี่ล้างเรียบร้อยแล้วเห็นบ่แช่น้ำปูนเทน้ำปูนลงไปโลดบัดนี้น้ำปูนใสเด้อเอาน้ำปูนสีขาว แช่อันนั้นไว้อย่างดี แช่น้ำท่านผู้ชมเอาน้ำไว้ขันให้มันท่วมอันนี้ล่ะแม่ปอปาเฮ็ดท่วมอยู่ก็เลี้ยงเลี้ยงกันจั่งซี้ล่ะนี่นี่เลี้ยงกันไว้ แล้วก็เอาน้ำปูนเทลงไปโลดน้ำปูนที่เราแช่น้ำใสไว้เนี่ยจ้ะเนี่ยท่านผู้ชม แช่เอาน้ำปูนน้ำใสเอา เพราะว่าปูนแดงก็ได้เอาน้ำใสเพิ่นแล้วก็เทลงไป ถ้าบ่ท่วมก็เอาให้มันท่วมอะนะเฮ็ดให้มันท่วม พอเราเฮ็ดน้ำมันแช่ไว้แล้วเราเฮ็ดน้ำบ๊วยท่านผู้ชมเอาบ๊วยแห้งก็ได้หรือว่าบ๊วยแช่สดก็ได้เด้อเพราะว่าแม่ปอปาเอามีบ๊วยแห้งใส่เลยใส่กล่องหนึ่งเลยจ้ะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยต้มน้ำให้ใส่น้ำตาลกิโลหนึ่งแล้วก็ใส่ คือสีผสมอาหารใส่ใบเตยก็ได้แต่ว่าบ่มีบ่มีได้ไปเอาท่านผู้ชมเนี่ยสีผสมอาหารใส่ไปเลยซองหนึ่ง แม่ปอปาใส่ไปซองหนึ่งเลย นี่เฮาจากเฮาแช่น้ำปูนเรียบร้อยก็เอามาขูดออกอีกเที่ยนึงท่านผู้ชมพอให้เพิ่นสะอาดสะอาดอีกเที่ยนึงเนาะเอามาปอกอีกเที่ยนึงแล้วก็แช่ลงไปเลยจ้าบัดนี้เทน้ำที่เฮาผสมกับน้ำตาล น้ำตาลก็ ต้มใส่ไฟร้อนๆละลายน้ำตาลเสร็จแล้วก็มาแช่ นี่เห็นบ่แช่เสร็จเรียบร้อยก็แพ็คไว้ท่านผู้ชมจ้าเรียบร้อยแล้วเห็นบ่แพ็คไว้ให้น้องสาวกินหรือว่าผู้ใดที่กินก็บ่เป็นหยังแช่ไว้เลยใส่ใต้ตู้เย็นไว้เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้ก็ ท่านผู้ชมเอามาซิมแล้ว <laughs> เอามาซิมแล้วนั่นมื้อแรกแม่ใหญ่ติ๋มได้ได้กินแล้วกันกินกัดกินทั้งเม็ดทั้งหยังแล้วเราตวยตวยตวยเนาะบักฝรั่งแช่บ๊วยเนาะแล้วก็กินได้ทั้งอันนี้ บาดทีนี้พ่อแม่ป้าปาเอามากินเรียบร้อยแล้วแบบว่าถ้ามีพริกเกลือนี่พริกเกลือแบบบ๊วยคือกันเนี่ยโอ้ยสิแบบลืม บ้านเลขที่เลยล่ะแต่ส่ำนี้ก็ยังแบบว่า อ่าบ่เป็นหยังนี่เรียบร้อยใส่ตู้เย็นไว้เลยผู้ใดสิกินก็กินได้เลยรอน้องสาวมีอีกอยู่น้องสาวสิมากินก็สิเฮ็ดให้เพิ่นกินอีกเที่ยนึงแต่ว่าตอนนี้ก็คือแช่ตู้เย็นไว้ทั้งเบิด อ่าลูกหนึ่งเอาไว้กินทันทีเลย แต่ว่าเอาไว้หกลูกเอาไว้ใส่ตู้เย็นหกลูกแต่ลูกหนึ่งแช่ไว้แล้วก็สิเอาออกมาซิมเบิ่งว่าซั่นน่ะซิมเรียบร้อยแล้วแซ่บกรอบหวานเปรี้ยวหอมบ๊วยจ้ะ เห็นบ่อันนี้คือฝรั่งแช่บ๊วยทำขายก็ได้ ทำทำกินก็ได้ทำขายก็รวยได้นะจ๊ะนี่เห็นบ่หน่วยลูกใหญ่ๆปานนี้ปะไปเฮ็ดวุ้นกันบัดนี้แม่ปอปาหิวของหวานนะชอบหิวของหวานต่อแม่ปอปาก็เลยเฮ็ดวุ้นเฮ็ดวุ้นไว้กินใส่ตู้เย็นไว้กินท่านผู้ชมเฮ็ดวุ้นใส่อัน กะทิ ซองสามสิบห้าบาท ใส่น้ำประมาณสองกิโล แล้วก็เอาประมาณนี่ละเอ่ออาจารย์สิว่าอีกคือปลาประมาณดูแท้อาจารย์สิว่าแม่ปอปาอีกใส่น้ำ สองกิโลน้ำตาลหนึ่งกิโล กะทิสองกล่องท่านผู้ชม กะทิหนึ่งกล่องก็ได้สองกล่องก็ได้แต่แม่ปอปาใส่ หนึ่งกล่องต่อนม นี่ต่อนมกล่องหนึ่งนมงัว ท่านผู้ชมนี่เรียบร้อยเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้เลยทั้งเบิดได้ยี่สิบ ได้ยี่ยี่สิบถาดได้ยี่สิบเนี่ยได้ยี่สิบอันนี้ท่านผู้ชมอย่างอันอร่อยอร่อยใส่ตู้เย็นร้อนๆบัดที่นี่ไปแกงหน่อไม้ท่านผู้ชม
มาหมกหน่อไม้หมกไม้นี่น้ำพริกแกงหน่อไม้เกี่ยวเกี่ยวก่อนจ้ะเกี่ยวเกี่ยวแล้วไก่ใส่
ไปไปไป หมกหน่อไม้ใส่ไก่หมกหน่อไม้แบบหม้อใส่ข้าวเบียร์แซ่บๆนัวๆใส่พริกตำเองคนเองใส่สมุนไพรของเราเองท่านผู้ชม หนึ่งกิโลไก่มาจากซีพี
หนึ่งกิโลจ้าหนึ่งกิโล ใส่ทั้งเบิดหนึ่งกิโลค่ะ เนื้อไก่ค่ะ
หน่อไม้ก็ต้มเรียบร้อยเคี่ยนต้มแล้วก็มาใส่ยานางไว้เลยจ้าคั่นยานางเรียบร้อยแล้วนี่บัดนี้ที่ปรุงไว้เอาใส่เลยจ้านี่ที่คั่วไว้เมื่อกี้เอามาใส่เลยจ้า ใส่เสร็จเรียบร้อยก็คนเลยจ้าท่านผู้ชม คนใส่กันแล้วก็ เอาเครื่องตั้งไฟเพราะว่าหมกหม้อ บ่ต้องหมกอันใบตองมันหาใบตองยากมันเสียเวลาเพราะว่างานเยอะเนาะตัวจะหาใบตองอยู่เสียเวลามากจ้า ใส่ผงชูรสแล้วแต่ผู้ใดมักหนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนหรือบ่ใส่เลยก็ได้ เด้อจ้ะแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยน้ำตาลจักสองช้อนโต๊ะ เด้อผู้ใดมักหลายกว่านั้นก็ใส่ห้าช้อนหรือกิโลหนึ่งก็ใส่ไปโลดบ่ว่ากันนะจ้าปลาแดกปลาแดกเด้อใส่ปลาแดกไปเลยจ้ะ อยากนัวหลายก็ใส่สองกระปุกไปโลด อยากอันบ่อยากนัวก็ใส่ก็ แค่กระปุกเดียวกระปุกหนึ่งนี่แบบใดขวดหนึ่งท่านผู้ชมจ้าขวดละยี่สิบบาทนะ ใส่ไปโลดถ้าผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยจ้า
ปลาแดก ใส่เบิดขวดเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ใส่ครึ่งขวดแล้วใส่ไปเลย ใส่หมดขวดไปเลย ขวดละยี่สิบบาทใส่เบิดเลยคนละ มานี่เขาปล่อย แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์ที่หลัง ให้มันเดือดเดือดก่อนหม้อบักใหญ่ หม้อใหญ่หม้อโตรอให้เดือดมาดูกันอีกทีเด้อ เดือดใหม่ก้นแล้ว ใส่ ข้าวเบียร์เลยจ้า ข้าวเบียร์ปั้นเองนะจ้าเหนียวเหนียว ปั้นเอง เหนียวเหนียวท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทีหนึ่งเด้อ ใส่ที่แล้วท่านผู้ชมตุยตุยแล้ว ผักใส่ ใส่จะหน่อยค่อยมาใส่อีกก็ได้ เหนียวแล้ว ไปอีตูผสมใบโหระพาแล้วโหระพาหลายโพดแต่ว่าบ่ทันได้เก็บมา ใส่แค่นี้ก่อน ใส่แค่ได้จักกิน พวกอะไรย่างเหนียวเลย เหนียวตุยตุย เหนียวตุยตุยเลยนะคะพอป่ะนี่ ท่านผู้ชมสำหรับหมกหม้อเห็นบ่ หม้อใหญ่ ก็ละหม้อ ปิดแล้วมากินน้ำกันเด้อจ้า หม้อบักใหญ่บักโต